พูดถึงศึกชิงแชมป์สโมสรโลกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2025 ถึงตอนนี้ ซัดกันไปแล้วนะครับ 5 คู่ คู่ที่สร้างความฮือฮา สร้างความตูมตามมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นเกมระหว่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับกับออกแลนด์ซิตี้นะครับตัวแทนจากโซนโอเชียเนียมาจากประเทศนิวซีแลนด์โอ้โหเมื่อวานนี้ น้าแมวภาคหวานเจี๊ยบเลยทีเดียว พี่เสือฮะโอ้โห ระห่ำโคตร โหดไม่ปราณีใครต้องใช้คำว่าถล่มเนี่ยไม่พอต้องใช้คำว่าระเบิดโถส้วมนะฮะยิงออกแลนด์นะออกแลนด์ซิตี้ไปเนี่ย10-0 ก็ถือว่าเป็นสถิติใหม่ของศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นคู่เอกเป็นบิ๊กแมตช์นะครับระหว่างแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีมล่าสุดอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเจอกับทีมที่มีเกมรับเหนียวแน่นแข็งแกร่งอย่างแอตเลติโกมาดริดก็ไม่มีใครคาดคิดเหมือนกันนะครับว่าสกอร์มันจะออกมาขาดลอยสักขนาดนั้น PSG ครับถล่มเอาชนะทีมตาหมีไป 4-0 พูนสวัสดิ์เลยทีเดียวมีคนถามผมนะฮะว่าเอ๊ะพี่ ไอ้ศึกชิงแชมป์สโมสรโลกฟีฟ่าคลับ เวิลด์คัพเนี่ยเขาคัดเลือกทีมเขามีกติกาอะไรยังไงก็จริงๆเนี่ยถ้าจะอธิบายให้มันละเอียดถี่ถ้วนเนี่ยมันก็คงต้องใช้เวลาเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะหรือเผลอๆเนี่ยเกินด้วยเอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับก็เป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์รูปแบบใหม่ของศึกชิงแชมป์สโมสรโลกคือพูดง่ายๆว่าเลียนแบบ ศึกฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพเลย ฟีฟ่าแม่งเอาตายเลยคือ เมื่อก่อนเนี้ยจัดปีละครั้งนะฮะถ้าจัดปีละครั้งถ้าย้อนกลับไปสมัยผมเด็กๆวัยรุ่นดูบอลใหม่ๆเขาก็มีแค่2ทวีปคือเอาแชมป์ยุโรปกับแชมป์อเมริกาใต้เนี่ยมาดวลกันนะฮะหลังจากนั้นก็เพิ่มทีมขึ้นมามีแชมป์จากแอฟริกาแชมป์จากอเมริกาเหนือแชมป์จากเอเชียนะฮะแชมป์จากโอเชียเนียเข้ามาแต่พอมาปีนี้นะฮะเขามอบให้ สหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับก็เพิ่มทีมแบบโอ้โห ครบวงจรเลยนะฮะทีมจากยุโรปเนี่ยได้มากที่สุดก็หลักการคัดเลือกง่ายๆฮะ คือนับตั้งแต่ปี 2021 นะครับถึง 2024 นะ 2021 ถึง 2024 ใครเป็นแชมป์ทวีปของแต่ละทวีป ก็สามารถผ่านเข้ามานะฮะเล่นในรอบสุดท้ายของศึกชิงแชมป์สโมสรโลกได้โดยอัตโนมัติพูดง่ายว่าใครเป็นแชมป์ทวีปเอาง่ายๆยกตัวอย่าง นะฮะจากยุโรปนะครับก็เข้ามาคือ4ทีมเนี่ยเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ มันมีมาดริดเนี่ยนะฮะเป็นแชมป์ที่ได้แชมป์ในปี 2022 แล้วก็ 2024 เพราะฉะนั้นเนี่ยซ้ำกันเขาก็จะขยับเอา ทีมที่มีคะแนนสะสมในฟุตบอลถ้วยใหญ่ยุโรปนะฮะมากที่สุดนะครับค่าสัมประสิทธิ์สูงที่สุดซึ่งก็คือแอตเลติโกมาดริดนั่นเองถามว่านี่แหละนะครับเป็นเหตุผลที่บอกว่าทำไมนะฮะทีมใหญ่ๆทีมที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดอย่างบาร์เซโลนาหรือลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่ได้เล่นในถ้วยนี้ไม่ได้เล่นในรายการนี้ก็เพราะว่าบาร์ซ่าช่วงหลังนะครับนอกจากจะไม่ได้แชมป์ยุโรปแล้ว ผลงานในยุโรปนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยไปไม่ค่อยจะลึกสักเท่าไหร่นะไปไม่ค่อยจะลึกสักเท่าไหร่นอกจากจะไม่ได้แชมป์แล้วเช่นเดียวกันนะครับลิเวอร์พูล นะได้แชมป์ครั้งล่าสุดเนี่ย ปี 2019 เข้าชิงอีกทีนึงก็ปี 2022 ไปพลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับ เรอัลมาดริดคะแนนนะฮะค่าสัมประสิทธิ์คะแนนสะสมเนี่ยสูงมากลิเวอร์พูลสูงมากเพียงแต่ว่าไม่ได้แชมป์ใน4ปีที่ผมพูดก็คือปี 2021 2022 2023 2024 นะครับพอลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์ก็ไม่ได้ไปเล่นนะครับในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกามีคนถามเอาพี่แล้วทวีปอื่นล่ะก็หลักการเดียวกันผมลืมบอกนะครับว่าแต่ละประเทศนะครับมีโควต้าแค่2ทีมเท่านั้นอังกฤษก็ได้โควต้า2ทีมนะครับก็คือแชมป์ยุโรปทั้งคู่นะทั้งเชลซี แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะเป็นแชมป์ยุโรปเป็นแชมป์ถ้วยใหญ่ยุโรปที่ยังอยู่ในวงปีที่ผมพูดไปอยู่ในระหว่างปี 2021 ถึง 2024 นะครับนี่ก็คือแต่ละประเทศจะได้2ทีมทีเนี้ยมันมีข้อสงสัยอยู่แต่ละประเทศได้2ทีมห้ามเกิน นะฮะลิเวอร์พูลก็อดไปเพราะว่า เชลซีกับแมนซิตี้เขาดันได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่ทีเนี้ยมีข้อสงสัยแล้วทำไมบราซิลนะฮะ ถึงได้ไปเล่น ในการศึกครั้งนี้เนี่ย4ทีม ไหนบอกว่า จำกัดแค่ประเทศละ2ทีมเท่านั้นไง แล้วทำไม นะฮะมนเพลงแซมบ้า เข้ามาถึง4ทีมคำตอบง่ายๆครับเข้าไปกดข้อแรกแชมป์ทวีปตั้งแต่ปี 2021 ถึง 2024 เข้ารอบโดยอัตโนมัติ บังเอิญครับทีมนะฮะสโมสรจาก เมืองกาแฟเนี่ยดันได้แชมป์ลิเบอร์ตาโดเรสคัพหรือแชมป์อเมริกาใต้เนี่ย4 ปีนะตั้งแต่ปี 2021 ถึง 2024 แบบไม่ซ้ำหน้ากันเลยไอ้สัตว์ นะเพราะฉะนั้นมันก็เข้ากฎข้อแรกแม้ว่าจะมีข้อกำหนดอยู่ว่าห้ามเกินประเทศละ2ทีมแต่ในเมื่อนะครับคุณเป็นแชมป์ทวีปของตัวเอง นะฮะคุณได้สิทธิ์นั้นก่อนเลยและบราซิลมันดันได้แชมป์แบบไม่ซ้ำหน้านั่นก็คือคำตอบนะฮะ นั่นก็คือเหตุผลนะครับที่บอกว่าทำไม ทีมจากเมืองกาแฟถึงได้เข้าไปเล่นในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ย4ทีมด้วยกันในขณะที่ประเทศอื่นๆก็จะมีแค่2ทีมเท่านั้นนะครับเต็มที่แค่2ทีมเท่านั้นมีข้อสงสัยอีกอ้าวพี่ แล้วไอ้อินเตอร์ไมอามี่เนี่ยทีมของ ลูกพี่เมสซี่เนี่ย ก็ไม่เห็นได้แชมป์อะไรเลย แล้วเข้ามาเล่นในรายการนี้ได้อย่างไรค่าสัมประสิทธิ์ค่าคะแนนสะสมก็ไม่น่าจะสูงส่งอะไรมากมายคำตอบคืออินเตอร์ไมอามี่นะฮะ ตัวแทนจากสหรัฐอเมริกาได้เข้ามาเล่นในรายการนี้ในฐานะ เจ้าภาพเว้ยเขาเป็นเจ้าภาพนะอินเตอร์ไมอามี่นะของพี่เบคของพี่เมสซี่เนี่ย เป็นเจ้าภาพรายการนี้โอ้โหเล่นนัดเปิดสนาม ทำได้แค่เสมออัลอาลีจากอียิปต์ 0-0 ก็ติดตามชมกันได้นะครับฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดสดทุกคู่นะครับทาง ช่องโมโนแม็กซ์นะครับมีการ พากย์ไทยด้วยมีการให้เสียงภาษาไทยด้วยนะครับติดตามกันได้ <laughs>